ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของอาหารปลอดภัย เราทำงานร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะดูแลการผลิต ทั้งพืชเกษตร ปศุสัตว์และก็ประมง จะมีการนำเอา เจ้าหน้าที่หน่วยต่างๆที่มีอยู่แล้วนะครับทั้งในส่วนของสารวัตรเกษตรนะครับสารวัตรข้าว สารวัตรปศุสัตว์สารวัตรประมงเนี่ยออกทำหน้าที่ในการตรวจสอบ เรื่องของอาหารปลอดภัยนะครับร่วมกับทางออยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในระยะต่อไปนี้อย่างเข้มข้น จะดูตั้งแต่เรื่องของการผลิต นะครับโดยเฉพาะ พวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่มีคุณภาพ รวมไปถึงเรื่องของปุ๋ยนะครับต้องได้มาตรฐาน แล้วก็สาร ที่เข้ามาควบคุมกำจัดศัตรูพืชและก็แมลงนะครับก็จะต้องไม่มีการตกค้างนะครับแล้วก็มีผลเสียหายกับ คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน รวมไปถึงนะครับเรื่อง ของการเคลื่อนย้ายที่ต้องมีการควบคุม ในแต่ละจุด แล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ต้องดูไปถึงเรื่องของการมีการแอบลักลอบนะครับนำเอา พวกพืชเกษตร สินค้าปศุสัตว์และก็ประมงเนี่ยเข้ามาในประเทศด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราจะเน้นตรงนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนรวมทั้งพวกเราเอง และที่สำคัญที่สุดนะครับนี้ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญเลยที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้มอบให้กับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ดำเนินการตรงนี้อย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นในระยะต่อไปนี้นะครับทีมของปศุสัตว์นะครับก็จะมีทีมพิเศษ ซึ่งจะดูในหลายเรื่องนะครับตั้งแต่การควบคุมการนำเข้าส่งออกการเคลื่อนย้ายสัตว์การดูแลสุขภาพป้องกันควบคุมโรคระบาด แม้กระทั่ง ปศุสัตว์ที่ส่งเข้าโรงฆ่านะครับก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบถึง สุขอนามัยให้ครบถ้วน เพื่อที่จะให้สินค้าทางด้านการเกษตรมีความปลอดภัยเป็นที่เชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนครับ
แล้วถ้าเกิดว่าประชาชนพบเบาะแสในการลักลอบนำสินค้าเข้ามาผิดกฎหมายนี่ สามารถเอ่อแจ้งเบาะแสได้ที่ไหนเอ่ย
สำหรับ ตอนนี้นะครับเรามีโทรสายด่วนนะครับของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็คงจะสามารถติดต่อโทรสายด่วนมาที่ ตรงนั้นได้